ขออนุญาต ตอบในภาพรวมแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าตลอด ประมาณ2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราทราบกันดีว่าพี่อ๋อม ป่วยอะค่ะก็ต้องบอกว่า พี่อ๋อมเข้มแข็งมากอยากให้ทุกคน รับทราบตรงนี้ว่า อดทนมากๆแล้วก็ ดูแลทุกคนในครอบครัว จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย ยังพยายามแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งทั้งกายแล้วก็ทั้งใจให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะที่มาช่วย ส่งพี่อ๋อม ก็ อยากให้ทุกคน มีแต่ภาพความทรงจำดีๆ ของนักแสดงที่ชื่ออรรคพันธ์ ณ มาศนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าตลอดเวลาที่เขาสู้กับโรคนี้มาเขาแข็งแกร่งมากๆจริงๆค่ะ
คุณแม่ค่ะสอบถามค่ะคืออ๋อมเป็นคนน่ารักนะแม่เนาะ
ค่ะ
คือแบบเราดูแลกันมาคือเป็นไงบ้างคะคุณแม่วันนี้คนรักอ๋อมเยอะมากเลย
แม่ก็ดีใจค่ะเห็นคนมากันเยอะแยะและทุกคน ก็พูดถึงลูกในแง่ดีมากๆแม่ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเขา
ในช่วงสุดท้ายได้คุยกับอ๋อมอ๋อมเขาเป็นไงบ้างเอ่ยคะแม่เขา
เขาคุยกับแม่เหมือนปกติเลยไม่ได้ว่าสั่งเสียหรือจะไปอะไรอย่างงี้เลยนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะ
ค่ะก็ทำหน้าที่ของกันและกันดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะทุกคน
อ๋อมยังมีห่วงอะไรอีกไหมคะคุณแม่ขา
ไม่มีค่ะค่ะ
เราคุยกันแล้วก็ทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
เหมือนพี่อ๋อมเขาบอกพี่ต้าไว้ว่าแบบไม่อยากให้ทุกคนเศร้าถ้ามีวันนี้อะไรเงี้ยเขาบอกครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหมบ้างไหมคะ
และ
เขาก็ยังยิ้มอยู่ทุกวันจนสุดท้ายนะคะ
เขาพูดเสมอค่ะว่าไม่อยากให้คนที่อยู่เนี่ยเศร้าเศร้าไปด้วยค่ะ
มีอะไรที่อ๋อมฝากฝังไว้ไหมคะ ฝากฝังไว้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเขาก็ทำไว้ทุกอย่างหมดแล้วก็ทั้งให้พ่อให้แม่ให้น้องให้หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาพี่อ๋อมเขาทำหน้าที่เต็มที่ทั้งดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ภูมิใจอะไรยังไงบ้างคะในตัวลูกชายคนนี้ที่แบบดูแลมาเต็มที่ตลอด
คือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอะค่ะแล้วก็ทำอุทิศตัวเองทุกอย่างเพื่อครอบครัว ค่ะ
สอบถามอีกท่านหนึ่งได้ไหมคะคนสนิทความรู้สึกได้ไม่
บาง
ได้ไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวพิธีน่าจะเริ่มแล้วขออนุญาตสรุปตอบแค่นี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณ
ก็
นะคะ
นะคะ
ถ้างั้นขอบคุณแขกเหรื่อก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะก็ไม่คิดว่าวันนี้งานจะมีคนล้นขนาดนี้ขอบคุณที่ทุกคนรักพี่อ๋อมนะคะก็จริงๆตลอดเวลาที่ไปไหนมาไหนทุกคนก็ยังพูดถึงพี่อ๋อมอยู่ทุกคนยังมีความรักให้พี่อ๋อมอยู่เสมอต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ